แถมยังทำให้แฟนๆ ทั้งด้อมละลายจนอยากจองตั๋วไปช่วยเป่าเทียนด้วยใจจริง สุขสันต์วันเกิดนะเซียวจ้านของทุกคน ขอให้ทุกก้าวของเป็นบทกวีที่งดงาม และขอให้ทุกวันของพี่จ้าน มีคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ดูแลซึ่งกันและกัน คอยยิ้มให้เหมือนในภาพนั้นตลอดไป โอ้ย งานนี้เรียกว่าแฟนคลับสายสืบแห่งด้อมเต่าน้อย ต้องว้าวุ่นละละ เพราะหลังจากพี่จ้านปล่อยเซตภาพฉลองวันเกิดสุดอบอุ่นออกมา แฟนๆ ก็ไม่รอช้า ซูมกันยันเงาในช้อน และสถานที่คือโรงแรมพูลวิลล่าอารีนา เขตใหม่ผู่ตง เซี่ยงไฮ้ รีสอร์ทสุดโรแมนติก วิวสวยอลัง
เหมาะกับการพักผ่อนแบบคู่รักหนีโลก หรือจัดงานเล็กๆ ในครอบครัว
เอาจริงนะ ถ้าไม่บอกว่านี่คือสถานที่ถ่ายภาพวันเกิด ฉันก็คิดว่าเป็นสถานที่ฮันนีมูนแน่ๆ ในช่วงนั้น สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ป๋อน้อยของเราก็อยู่เซี่ยงไฮ้พอดีพอดี ก่อนเดินทางไปปารีส แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือ สายตาแฟนคลับตาเหี่ยวทั้งหลายก็ยังไปจับจุดได้อีกว่า เอ๊ะ ครัวที่พี่เซียวทำเค้ก เล่นแป้ง หยอกกับช่างภาพ เอาเค้กไปแตะแก้มกันไปมา มันก็คือครัวเดียวกันกับตอนที่พี่เซียวใส่ชุดนอน ยืนเปิดตู้เย็นถือไข่หกฟอง กับแอปเปิลหรือเปล่านะ แล้วคือในตู้เย็นของพี่เขาน่ะ มีของกินแน่นมาก
ทั้งผักสดผลไม้น้ำผลไม้ อาหารครบทุกหมวด
จนแฟนๆ พากันขำว่า อันนี้มาเที่ยวจริง หรือย้ายมาอยู่ถาวรครับพี่จ้าน แถมที่ชวนสงสัยยิ่งกว่าก็คือแม่เหล็กติดตู้เย็นนั่นแหละ เต็มไปหมดแบบที่เจ้าตัวเคยพูดไว้เองว่า ตู้เย็นของฉัน ด้านหนึ่งเต็มไปด้วยแม่เหล็กที่ระลึก มีความหมายกับฉันมาก โห แฟนคลับก็เริ่มตั้งสมมติฐานเลยนะ ว่านี่ไม่ใช่รีสอร์ทบ้านพูลวิลล่าธรรมดา แต่เป็นสตูดิโอส่วนตัว หรือบ้านใหม่ของพี่จ้านกันแน่ เพราะทุกอย่างดูเป็นของใช้จริง มีชีวิตจริง ๆ
ไม่ใช่ของจัดฉากเลยสักนิด
แผ่นเสียงก็มี แถมมีอะไรวางละเกะละกะเต็มไปหมด กลิ่นมันชัดมาก ว่าคนมันมี feel อยากอวดบ้านใหม่แบบปล่อยภาพมารัวๆรัวๆ แต่ก็ทำเนียนว่า อุ๊ย ฉันก็ถ่าย vlog ทำเค้กวันเกิดเอง เอาจริง ถ้าพี่จ้านไม่ได้อวดบ้านใหม่ ก็อาจจะกำลังอวดใครอีกคนที่อยู่ในบ้านก็ได้นะ เรียกว่าปีนี้ไม่ใช่แค่ birthday แต่ birthday บวกบ้าน บวกบรรยากาศโรแมนติกครบสูตร แฟนๆ ก็ดูไปยิ้มไป เหมือนคนอินซีรีส์รักอบอุ่นในชีวิตจริง เพราะภาพมันทั้งน่ารัก ทั้ง real ทั้งมี feel พี่จ้านมีความสุขมากเลยนะ ส่วนป๋อน้อยของเรา ช่วงนี้บวม เอ้ย ไม่ใช่ อวบ อวบ มีน้ำมีนวล มีแก้ม สงสัยจะ drink บ่อยมีความสุข